ชัวร์หรือมั่วนิ่มสื่อสเปนตีข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจกระชากตัวดาวยิงฟอร์มแรงดีกรีทีมชาติอิตาลีรายนี้เข้ามาเสริมทัพในซัมเมอร์หน้า สวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมธงคอบอตัวจริงต้องมุมธงนะครับวันนี้ยังคงมีข่าวสารความเคลื่อนไหวรวมไปถึงคอนเทนต์ฟุตบอลจากทั่วโลกมาอัปเดตกันเหมือนเดิมนะครับก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมุมธงกันไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารความเคลื่อนไหวที่นำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันในวันนี้ขอไปเกาะติดสถานการณ์ของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันหน่อยนะครับเพราะว่าตกเป็นข่าวลือกับนักเตะหลายต่อหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นบรรดากองกลางอย่างคาร์ลอสบาเลบานะครับที่พลาดได้ตัวในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแม้ว่าฟอร์มของบาเลบาจะไม่ดีนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังมีข่าวพัวพันกับแมนยูอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันกับสองกองกลางดีกรีทีมชาติอังกฤษนะครับไม่ว่าจะเป็นเอเลียตแอเดอร์สันของนอตติงแฮมฟอเรสต์รวมไปถึงในรายของอดัมวอลตันของทางคริสตัลพาเลซด้วยนะครับแล้วก็ล่าสุดสดๆร้อนๆก็เพิ่งมีข่าวกับอดีตเด็กสร้างของพวกเขานั่นก็คือเจมส์กลาเนอร์นะครับกองกลางของสโมสรเอเวอร์ตันด้วยนั่นเองนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวเกี่ยวกับกองหน้าโผล่ให้ทางแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้กระชุ่มกระชวยกันบ้างนะครับเพราะล่าสุดเนี่ยฝั่งของฟิชาเคสนะครับซึ่งเป็นสื่อของทางสเปนเขาก็ได้มีการระบุว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยให้ความสนใจกองหน้าคนใหม่ซึ่งฟอร์มการเล่นกำลังร้อนแรงมากๆเขาคนนั้นก็คือมัตเตโอเลเตกีครับกองหน้าดีกรีทีมชาติอิตาลีนั่นเองครับซึ่งทางสื่อของสเปนเนี่ยเขาก็ได้มีการระบุนะครับว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมทุ่มเงินประมาณห้าสิบสองล้านปอนด์หรือราว สองพันสองร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทเนี่ยขอซื้อตัวมาเตโอเลเตกีกองหน้าดีกรีทีมชาติอิตาลีมาค้าแข้งในรั้วโอลด์แทฟฟอร์ดในซัมเมอร์หน้านะครับสำหรับเลเตกีเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่ฟอร์มร้อนแรงมากๆจริงๆแล้วก็ไม่ได้ร้อนแรงเฉพาะปีนี้นะครับเพราะว่าซีซั่นที่แล้วเนี่ยเขาคือดาวซัลโวสูงสุดของศึกวอลเกาโชเซียอิตาลีนะครับเพราะว่าเขาลงเล่นให้กับอาตาลันตาไปสามสิบหกนัดยิงไปถึงยี่สิบห้าประตูก็คว้าดาวซัลโวของลีก อิตาลีไปครองนะครับเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับเลเตกีก็ถือว่าสร้างเซอร์ไพรส์นะครับเพราะว่าเขาเลือกย้ายไปเล่นให้กับอัลกอซิยานะครับทีมดังในลีกซาอุดิอาระเบียแล้วก็ในช่วงการค้าแข้งนะครับในการลงเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียเขาก็ยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้ทำไปสามจากห้านัดที่ลงสนามนะครับแล้วก็ที่สำคัญฟอร์มการเล่นของเขาชั่วโมงนี้กับทีมชาติอิตาลีภายใต้การทีมของเจเนโร กัตตูโซต้องบอกว่าร้อนแรงมากๆนะครับเขายิงประตูได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับเพราะว่าลงยิงไปถึง สิบเอ็ด ประตูจากการลงเล่นทีมชาติอิตาลี ยี่สิบสี่ นัดแล้วก็ที่สำคัญนะครับเขากลายเป็นดาวยิงตัวความหวังใหม่ของฟุตบอลอิตาลีในปัจจุบันนะครับโดยเฉพาะเกมล่าสุดก็เพิ่งทำประตูสุดสวยพาทีมชาติอิตาลีนะครับคว้าชัยชนะเหนืออิสราเอลแล้วก็มีลุ้นตีตั๋วไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายด้วยนะครับโดยสัญญาของทางเลเตกีกับทีมในซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็จะสิ้นสุดปี สอง พันยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบแปด นะครับก็ยังมีสัญญาระยะยาวอยู่นั่นเองนะครับซึ่งทางแมนยูเองก็กำลังพิจารณานะครับในการปล่อยตัวโจซัวเซิร์กซีดาวยิงดีกรีทีมชาติเนเธอร์แลนด์ออกจากทีมนะครับเพราะว่าตั้งแต่หายเจ็บกลับมาในเซิร์กซีก็แทบไม่มีโอกาสลงสนามเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงเลยนะครับขนาดตัวสำรองก็แทบไม่มีโอกาสได้ลงสนามภายใต้การคุมทีมของรูเบนอาโมริมนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะสภาพร่างกายส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการมาของเบนจามินเชสโกนะครับดาวยิงที่ย้ายมาจากอาร์เบไลซิกก็ยึดตำแหน่งตัวจริงอย่างต่อเนื่องแล้วก็ฟอร์มกำลังดีด้วยแล้วก็สไตล์การเล่นของเซิร์กซีเนี่ยมันจะเป็นประเภทแบบกองหน้าตัวต่ำมากกว่านะครับไม่ได้เป็นกองหน้าตัวปิดบัญชีจ๋าดังนั้นก็มีโอกาสสูงนะครับที่ทางโจซัวเซิร์กซีจะย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดตั้งแต่เดือนมกราคมนี้เลยนะครับแล้วก็ช่วงซัมเมอร์ก็อาจจะย้ายทีมแบบถาวรก็ไม่แปลกที่แมนยูจะตกเป็นข่าวกับมาเตโอเลเตกีนะครับเพราะว่าตอนนี้เลเตกีฟอร์มการเล่นกำลังร้อนแรงค่าตัวระดับ ห้าสิบสอง ล้านปอนด์ผมก็มองว่าเป็นราคาที่ไม่แพงมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลเตกีอายุเพียงแค่ ยี่สิบหก ปีนะครับถ้าจะลงมาสลับสับเปลี่ยนในการเล่นกับเบนจามินเชสโกก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจไม่น้อยนะครับเพราะสไตล์ของเลเตกีเองก็เป็นประเภทที่มีความเร็วแล้วก็จบสกอร์ได้อย่างคมกริบนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นกองหน้าสไตล์ที่แตกต่างจากเบนจามินเชสโกด้วยนะครับถ้ามีกองหน้าฝีเท้าดีหลายคนลงมาสลับสับเปลี่ยนกันให้กับยูไนเต็ดก็อาจจะทำให้ฟอร์มของแมนยูกลับมาเปรี้ยงปร้างได้อีกครั้งนะครับเพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองในช่วงหลังก็ต้องยอมรับเลยว่าขาดกองหน้าตัวจบหรือว่าตัวปิดบัญชีที่ไว้ใจได้มาหลายปีแล้วด้วยครับก็ต้องติดตามดูให้ดีนะครับว่าข่าวนี้จะเป็นข่าวจริงหรือว่าข่าวมั่วที่ทางสื่อต่างประเทศเขาจับแพะมาชนแกะกันนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็มัตเตโอเลเตกีครับแต่ชั่วโมงนี้ตอนนี้ผมบอกเลยกองหน้าแมนยูถ้าได้เลเตกีจริงก็จะทำให้มีความอันตรายแล้วก็ดุดันสูงเลยทีเดียวครับนี่เป็นข่าวสารที่นำมาฝากกันในวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมุมธงกันไว้หน่อยแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ